จากกรณีก่อนหน้านี้ค่ะที่ทางด้านเพจอีซ้อขยี้ข่าวได้ออกมาแฉว่าบอสพอลค่ะเคยมีลูกมีเมียมาแล้วแต่ว่าแอบไปมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับบอสปอจนมีลูกลับๆแถมให้พนักงานเนี่ยเรียกว่าเป็นหลานค่ะล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้ในรายการโหนกระแสค่ะชื่อตอนว่าติดกับดักรักบอสตัวร้ายตอนที่ห้าตอนอาจารย์พ่อและอดีตเมียซึ่งรายการโหนกระแสได้มีการเอาอดีตภรรยาของบอสพอลมาร่วมรายการด้วยค่ะและช่วงหนึ่งในรายการโหนกระแสค่ะอดีตภรรยาของบอสพอลค่ะได้เปิดเผยสาเหตุที่แท้จริงที่ต้องเลิกกันกับทางด้านบอสพอลค่ะว่า ในตอนนั้นค่ะบอสพอลถือว่าเป็นผู้ชายที่หน้าตาดีมากๆและตอนนั้นก็หล่อมากๆด้วยมีสาวๆเข้าหาค่อนข้างเยอะค่ะและสาเหตุหลักๆที่ทำให้หย่ากันอดีตภรรยาก็บอกว่ามันมีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะที่จะคอยติดตามบอสพอลอยู่ตลอดเวลาและผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าถ้าน้องไม่ว่างเนี่ยเดี๋ยวพี่จะดูแลสามีน้องให้พี่จะทำหน้าที่แทนให้เองซึ่งผู้หญิงคนนั้นค่ะทางด้านอดีตภรรยาก็มีการเฉลยว่าก็คือบอสปันนั่นเองค่ะซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้บอสปันค่ะก็เข้าคุกไปแล้วตามบอสพอลไปแบบติดๆเลยค่ะอีกทั้งอดีตภรรยาของบอสพอลค่ะยังกล่าวอีกค่ะว่าบอสพอลจะโอนเงินตามสิทธิการเลี้ยงดูลูกซึ่งตอนแรกจะให้ หนึ่งแสน บาทต่อเดือนแต่ว่าไม่พอใช้ค่ะตนก็เลยขอเพิ่มแล้วบอสพอลค่ะก็เลยเพิ่มให้มาเป็น หนึ่งแสนหกหมื่น บาทต่อเดือนค่ะและนอกจากนี้ค่ะอดีตภรรยายังบอกว่าไม่มีบัญชีที่เกี่ยวข้องกับดิไอคอนโอนเข้ามาค่ะแต่ว่าตอนนี้โดนอายัดทรัพย์ไปแล้วก็ไม่มีแล้วค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์